มันออกแล้วพ่อเฒ่า หน้าหน้ามันออกแล้วนะหน้าออกแล้วออกแล้ว
แล้ว ไงเรารู้สูตรไปแล้วนะเทคนิคมันอยู่นี่เนาะ ดินมันสไลด์ออกไปแล้วเรากว้างเลยเนี่ย
เอาดึงเสื้อดึงเสื้อ
เป็นไงพ่อเฒ่าคือจกโดนเท่าไหร่มันเป็นไง จกมันจิ ออกแล้วเดี๋ยวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาคนเทคนิคดีออกหลายคันหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงมันกัดดิ
เลย เดี๋ยวตาซ้าย เอาดึงเลย
โอเคโอเค
รอดปะ
เอาดึงไป
รอดปะ
แล้วแล้วแล้ว
ได้แล้ว
แล้ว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 
อืมเจ๊อย่าคิดถึงเจ๊แล้วนะ
ไม่
ยังไง
อุ้ย หัว
เอา
เปลี่ยนเบิดเจ๊กันเลย เดี๋ยวคนก็ตก
ไม่ลงต่ำไม่ลงต่ำเออแล้วกินเราก็มาได้ตัดนอนหลายเออ
อันนี้เงี้ยใส่นี่
งัดเลยงัดลงโลก
มันหลายเจ๊ เจ๊เลย
โอ้ เป็นไง วางทับตีตัวของกิน
โอ้ยสัตว์ปูดอกจือกับว่ายัง
วางคนจะกินกันไหมเนาะโอ้
เออเออ
ไปแล้วเข้าแล้วนะเอาเอานะเอา
กินซ้ำกินซ้ำกินซ้ำ
เดินจะว่าขึ้นเห็นงัดอีกนึงก็
ปรเมศย้อนไม่ใส่
ยังไม่ใช่
ย้อนไม่ใส่กลาง
เออ
เออย้อนจะกิน
ยับเข้าไปอีกไม่เออ เลิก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 แง่เข้าไปเลิกเลิก เออ
ระวังรถไปนะครับ
จะหัดเด้อ คือคือกระปูบ่ล่ะ
แม่
แม่
ไม่อัดไม่ให้เด้อเนี่ย
ยกเองครับ
เลย แม่แม่ยกแม่
ไม่อัดยังไงครับ
ย้อนทับไม่จับตีนมันนะฮะ
ยอดเร็วเร็วเร็ว
หนึ่งสองเอ็ม
พุ่นก็พอได้พุ่นเป็นไง
ขนาดนี้ไม่ใช่พี่ก็เขาว่าอยู่แล้ว
สองคนเก่งเถอะ
ขึ้นแล้ว
หนึ่ง
เอาคือกะทาแท้ละเอาตีนเหยียบน่ะ
เอาไว้ด้วยจะเอาไม่ห้อง
เอาก้อน
คิดรถเลย
ก้อนปอนตอก
โอ้ย
ไม่ห้องไว้
ใส่ผู้ผู้สลัดนะใส่แล้ว
ขึ้นแล้วเอาไม่กันเออเอากันแล้ว
เมนไม่ต้องมาเมนไม่ต้อง
อย่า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 
โอ้
เอ๊ะไปทำมัน โอ้โห
เขากินกันวงนี้ละเขากินกันวงนี้ละ สองต่อห้านะเขากินกันวงนี้ละ
เอาฝั่งในยังกันนะครับ
เขาไปแปดแค่เราจะขอไปเอาหนึ่งสอง
เออ เชิญไก่กินไก่นี่น่ะ
ลากไปลากไปมดแดงมดแดงมดแดงลากไปลากไป
ยกขึ้นเลยเพื่อนยกขึ้นเลย
เรามาเขากินกันนะ เรามาเขากินกัน
ใครกิน
เขาแหละกินเรา
เดินเตะไม้เด้อ ไอ้เด้อหลายเด้อระวังเด้อ
มันหนักเลยสิเลย
ระวังระวังไม้เด้อ
ระวังเด้อตะปู
หนึ่งสองสาม เอาเอาเอาตะปูจะได้เหยียบทั้งแหลมดึงมาออก ทั้งแหลมเป็นยังดึงออกไว้